คิดยกกำลังสองกับ Commentator วันนี้คุยกันเรื่องประชากรนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ถ้าคุณผู้ชมกำลังต้องการหาลูกจ้างทำงานที่บ้านหรือว่าเป็นพนักงานช่วยตามร้านขายของต่างๆ อาจจะรู้สึกว่าหาคนยากมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และประชากรเด็กๆ ประชากรในวัยทำงานกำลังหายไปไหน ประชากรไทยกำลังมีปัญหาอะไร วันนี้ดร Somkiat Tangkitvanich ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI มาอยู่กับเรานะคะ เป็นหนึ่งใน Commentator ค่ะ อาจารย์คะปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรคะทำไมตอนนี้หาลูกจ้างยากมาก
เป็นเพราะว่าประเทศไทยเข้าสู่ยุคที่ประชากรกำลังจะสูงสุดแล้วก็กำลังจะอยู่ในขาลงนะครับเทียบโครงสร้างประชากรแล้วพูดง่ายๆเรากำลังจะกลายเป็นสังคมคนแก่
ค่ะ
แล้วประเทศไทยจะมีปัญหาที่แตกต่างจากประเทศอื่นก็คือเราเป็นประเทศที่เราจะแก่ก่อนรวยไม่เหมือนกับประเทศอื่นที่แก่ไปแล้วอย่างญี่ปุ่นอย่างเกาหลีใต้เขาเป็นประเทศที่เขารวยแล้วค่อยแก่
ฟังดูแล้วอนาคตไม่ค่อยสดใสเลยนะคะ
ซึ่งแปลว่าทุกวันนี้เราต้องเตรียมตัวไว้นะครับภายในอีกสิบปียี่สิบปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเยอะมากสำหรับประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ผมมีภาพอยากจะให้ดูกันนะครับ
ค่ะเรื่องของโครงสร้างประชากรนะคะ
เรื่องของโครงสร้างประชากรครับ
ค่ะ เป็นกราฟิกที่อาจารย์เตรียมมานะคะ
ครับภาพด้านนี้นะครับจะเห็นว่านี่คือประเทศไทยนะครับตอนนี้เราอยู่ปีนี้นะครับสองพันใกล้ๆสองพันยี่สิบนะครับเราอยู่สองพัน
ตอนนี้เราสองพันสิบสาม
สิบสาม นะครับอีก
ค่ะ
เจ็ดแปด ปีนะครับประชากรไทยก็จะขึ้นสูงสุดแถวๆประมาณเจ็ดสิบล้านคนนะครับหรืออย่างมากก็ขึ้นสักเจ็ดสิบสามล้านคนหลังจากนั้นนะครับประชากรไทยจะลดลงลดลงไปเรื่อยๆและพอถึงปีสองพันสิบนะครับซึ่งอาจจะดูไกลอีกสัก แปดสิบเก้าสิบ ปีนะครับประชากรไทยจะเหลือเพียงสามสิบกว่าล้านคน
ที่ว่าลดลงหมายถึงประชากรสูงอายุประชากรแก่
นับทุกคนนับทุกคนที่มีชีวิตอยู่
ค่ะ
ก็จะลดลงนะครับเหลือเหลืออาจจะลดลงเหลือสามสิบกว่าล้านคนหรือไม่ก็ห้าสิบกว่าล้านคนนิดหน่อย
ค่ะ
แต่จะไม่มีคนเยอะเหมือนกับอย่างปัจจุบันนี้เดินไปตามถนนหนทางคนไทยจะไม่แออัดหรอกครับ
ค่ะ
ที่น่าสังเกตก็คือคนไทยจะแก่แล้วก็จะประชากรลดลง เร็วกว่า ASEAN ยี่สิบ ปีนะครับ
ค่ะ
คน ASEAN นั้นเทียบไปแล้วนะครับถ้าจะสูงสุดเนี่ยจะสูงสุดในปีที่มีเครื่องหมายไว้เนี่ยครับ
สองพันสี่สิบ
ครับ
นะคะ
สองพันสี่สิบ
เป็นจุดที่คน ASEAN จะเริ่มแก่ลง
จะเริ่มจะเริ่มประชากรจะเริ่มลดแต่คนไทยจะเริ่มลดตั้งแต่
ค่ะ
สองพันยี่สิบ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคนไทย
ตรงนี้หมายความว่าอะไรคะอาจารย์
หมายความว่าคนไทยแก่เร็วกว่า ASEAN นะครับเพราะ ASEAN มี ASEAN ใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะนะครับแล้วก็จะพัฒนาเศรษฐกิจกันมีการอพอพัฒนาเศรษฐกิจไปคนก็จะมีลูกช้าลงผู้หญิงทำงานนอกบ้านแต่งงานช้าลงนะครับคนแต่งงานแล้วก็มีลูกน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นโครงสร้างประชากรไทยอยู่ในขาลง
ค่ะหมายความว่าช่วงห่างกันเนี่ยยี่สิบปี
ครับเรา
ที่ประชากรไทยจะแก่กว่า ASEAN เร็วขึ้นยี่สิบปีนะคะ
ครับเราจะแก่ก่อนชาวบ้านเขา ยี่สิบ ปีในภูมิภาคนี้นะครับซึ่งมันจะมีผลเยอะหลายอย่างเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือยากแล้วที่ประเทศไทยจะหาแรงงานง่ายๆอย่างที่คุณณัฐฐาพูดไว้ตอนต้นนะครับจะเป็นเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจะยากขึ้นยากขึ้นทุกทีแรงงานค่าแรงจะแพงขึ้นเพราะว่าเราขาดคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยก็จะทำยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า แรงงานขาดแคลนพอแรงงานขาดแคลนนั้นเราจะหวังให้เศรษฐกิจไทยโต
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับที่เคยโตมาในอดีตนั้นจะยากขึ้นเพราะเราไม่มีคนมาทำงานนะครับ
ค่ะแต่คนไทยอาจจะบอกว่าเอ๊ะที่จริงเราพยายามจ้างแรงงานประเทศเพื่อนบ้านอย่างแรงงานพม่าเนี่ยเข้ามาช่วย
ก็เข้ามาเป็นเป็นล้านคนอยู่แล้วนะครับตัวเลขทางการหรือถ้านับทั่วๆไปก็อาจจะถึง
ค่ะ
สี่ห้า ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองเลยนะครับก็คือแปลว่าเราต้องคิดเรื่องนโยบายแรงงานต่างด้าวแบบจริงจังมากขึ้นว่าตกลงเราจะเอาอยัางไงกันแน่นะครับเราจะเปิดให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเพื่อชดเชยทดแทนกับแรงงานไทยที่ขาดหายไปนะครับ ข้อที่สามนะครับเราต้องคิดเรื่องของการออมเงิน
ค่ะ
ถ้าเกิดเราจะแก่แล้วภายในอีกสักยี่สิบปีนะครับ เราจะต้องคิดเรื่องการออมเงินทั้งภาครัฐแล้วก็ทั้งภาคครัวเรือนคือคือประชาชนทั่วไปด้วยนะครับถ้าไปสร้างหนี้สร้างสินไว้หนี้ครัวเรือนเยอะๆใช้จ่ายไม่จำเป็นเพราะตอนนี้ดูเหมือนเศรษฐกิจดี
ค่ะ
แต่ลืมนึกไปว่าอีกสักพักประเทศไทยกำลังจะแก่กัน
ค่ะ
พอถึงตอนแก่แล้วไม่มีเงินไม่มีทองใช้จะเป็นปัญหาเป็นเรื่องเดือดร้อนนะครับ
ฟังดูเหมือนกับประเทศไทยตอนนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดหรือเปล่าคะอาจารย์เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจตอนนี้ทำได้ยากเพราะว่าประชากรผู้สูงอายุสัดส่วนจะมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเงินเก็บเราก็ไม่ได้เตรียมตัวกันไว้ล่วงหน้าจะยิ่งทำให้เดินหน้าไปข้างหน้ายากขึ้นเมื่อเทียบกับ ASEAN
ครับ จะยากขึ้นจะยากขึ้นที่ผ่านมาเราถือว่าเราได้บุญจากโครงสร้างประชากรแต่ต่อไปจะยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือสิ่งที่ท้าทายประเทศไทยนะครับผมคิดว่ามีเรื่องต่อไปด้วยนะครับสำคัญเรื่องของประกันสังคมกองทุนประกันสังคมนะครับถ้ายังทำกันอยู่ทุกวันนี้ไม่มีการปฏิรูปขนาดใหญ่
ค่ะ
ตั้งแต่ปีหน้าจะมีการจ่ายเงินออกไปเพราะว่าคนเริ่ม ถึงยุคที่ต้องจ่ายให้กับคนเกษียณกันนะครับและอีกภายใน
ค่ะ
ยี่สิบห้า ปี สามสิบ ปีหลังจากนี้นะครับถ้าไม่ทำอะไรไม่ปฏิรูปกองทุนจะแตก เงินจะไหลออกเพราะต้องจ่ายกับคนสูงอายุนะครับในขณะที่
ค่ะ
คนที่ทำงานมีจำนวนน้อยลงเพราะฉะนั้นเงินขาเข้าจะน้อยกว่าเงินขาออกและจะเป็นเรื่องที่
ค่ะ
น่าคิดนะครับ
ค่ะ
อย่างภาพที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็คือคนไทยนะครับมีคนแก่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์
เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
ทุกวันนี้เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เราเป็นชาติที่แก่ที่สุดใน ASEAN ในบรรดาประเทศที่มีประชากรสูสีกับไทยนะครับเช่นเวียดนามมีคนแก่เพียง หกเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียคนแก่ก็ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเลเซียคนแก่เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ฟิลิปปินส์คนแก่เพียง สี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
คนไทยกำลังแก่ที่สุดใน ASEAN ที่มีประเทศขนาดใหญ่ไม่ได้รวมประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์
ค่ะ
ตัวนี้กำลังจะแปลว่าอะไรครับต่อไปนะครับ คนพวกเราหนึ่งคนนะครับเราจะต้องทำงานดูแลคนแก่มากขึ้นทุกวันนี้คนไทยนะครับหกคนในวัยทำงานดูแลคนสูงอายุหนึ่งคน
ค่ะ
แต่อีกยี่สิบปีข้างหน้านะครับจะเหลือคนไทยเพียงสามคนที่ทำงานเพื่อดูแลคนสูงอายุหนึ่งคนแปลว่าคนไทยในยี่สิบปีข้างหน้าจะต้องเก่งกว่าคนไทยทุกวันนี้อย่างน้อยสองเท่านะครับ
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าเราต้องคิดใหม่กับเรื่องระบบการศึกษาของเราทำไงให้คนทำงานเก่งขึ้นนะครับ ฉลาดขึ้นถึงจะอยู่รอดได้ในโลกอนาคตนะครับ
คนรุ่นหนุ่มสาวขนาดนี้ที่สมมติในวัยทำงานอายุสักยี่สิบกว่าๆสามสิบกว่าๆฟังอย่างนี้คงรู้สึกหนาวๆร้อนๆเหมือนกันนะคะอาจารย์เพราะว่าต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ต้องเตรียมที่จะดูแลประชากรผู้สูงอายุมากขึ้นด้วย
ครับเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น เรื่องของประชากรศาสตร์นี้พอบอกกันได้เลยนะครับล่วงหน้าสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือ หกถึงเจ็ดสิบ ปีก็พอบอกได้เป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างแม่นยำพอสมควร
ค่ะ
แต่เรื่องที่แย่ก็คือ สิ่งแย่ๆที่จะเกิดขึ้นมันดูเหมือนว่าไกลเกินไป ถ้าเราไม่คิดแก้ไขปัญหาไม่คิดปรับปรุงตั้งแต่วันนี้ วันพรุ่งนี้มันก็จะมาถึงเร็วเกินคาดแล้วเราก็จะพบว่าเราไม่พร้อมเลยสำหรับการอยู่ในโลกของวันพรุ่งนี้ครับ
ทำยังไงดีคะอาจารย์ย้ำแย้มวิธีที่จะแก้ปัญหามองไปข้างหน้า
ต้องทำหลายเรื่องเลยนะครับอย่างที่บอกครับ
ค่ะ
รัฐบาลต้องปรับตัวนะครับเลิกสร้างหนี้สร้างสินเลิกใช้นโยบายที่จะไม่ทำให้เกิดความสามารถของประชาชน ทำลงทุนโครงสร้างพื้นฐานก็ต้องคุ้มจริงๆนะครับ
ค่ะ
ลงทุนในเรื่องของการพัฒนามนุษย์ก็ต้องทำให้คุ้มจริงๆได้ผลจริงๆนะครับเรื่องของนโยบายแรงงานต่างด้าวก็ต้องคิดให้ดีว่าจะเอากันยังไงนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะเดินในเส้นทางที่ต้องการให้คนต่างประเทศเข้ามาช่วยทำงานในประเทศไทยมากขึ้นเราก็ต้องปรับปรุงกฎระเบียบเรื่องของแรงงานให้คนงานต่างด้าวเข้ามาทำงานประเทศไทยสะดวกมากขึ้นนะครับเรื่องของนโยบายสาธารณสุขนะครับต่อไปมีคนสูงอายุเยอะทำยังไงที่จะให้มีมียาราคาถูกนะครับที่ต่อไปคนอายุเยอะขึ้นอายุยืนขึ้นด้วยซ้ำนะครับก็จะต้องใช้ยามากขึ้น
ค่ะ
ถ้าไม่วางแผนเรื่องพวกนี้ไว้ก็จะเป็นปัญหากับการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเป็นเรื่องอนาคตที่ต้องคิดนะครับเพราะมันจะมาถึงแน่ครับ
ค่ะ ค่ะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับ TDRI แน่นอนด้วยนะคะ
โจทย์ใหญ่ของประเทศครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์สมเกียรติค่ะ
ครับยินดีครับ
ค่ะเรื่องของการช่วยกันคิดมองไปข้างหน้านะคะกับการปรับปรุงตัวปรับปรุงนโยบายในภาพรวมนะคะเพื่อเตรียมรับมือกับประชากรที่จะสูงวัยมากขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะทั้งหมดคือคิดยกกำลังสองสำหรับช่วงนี้ค่ะ